โอ้ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะพวกเธอ วันนี้ฉันนั่งหน้าบ้าน รู้สึกว่าจะกินอะไรดี พอดีหลานสาวก็กวนนะเธอนะ กวน กวนไอ้นี่นี่มันเลยหลานสาว กวนจะกินมาม่าก็นึกขึ้นได้ ออกไปซื้อมาม่าเลยเธอ หลานสาวอยากกินมาม่าก็เอามาม่ามาลวกนะคะ ตั้งกระทะให้เรียบร้อยเลยเธอ ก็เทน้ำลงไปเธอ น้ำเข้าไปลอยในกระทะแล้วนะเธอนะ กำลังรอนางเอกจะลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ลวกมาม่าเธอ เอามาม่าเข้าไปใส่เข้าไป น้ำกำลังพลอกปลักปลอกปลักปลอกปลัก อันนี้ยังไม่คลักคลอกคลักคลอกคลักคลอกตีนะเธอนะ เอามาม่าไปใส่ แต่จริงฉันซื้อมาม่ามาล่ามาเนี่ย จริงมันเป็นถ้วยที่ว่าอะไรทำน้ำร้อนอะไร ฉันกลัวตัว <laughs> โอ้โห คนแก่ๆ มักจะกลัวอะไรที่แปลกๆ ก็กลัวเพเลยเธอ นี่เลยก็แช่น้ำไว้ก่อน แล้วก็เอาไปลวกนะเธอนะ ลวก ลวก ลวกให้มันพองนะเธอนะ พอง นี่คือต้มเลยอะเธอ ต้มเลย ก็ใส่ผักเข้าไป นี่ก็ซื้อผักมาจากโลตัสนะคะ วันนี้แดดร้อนมากเลยเธอ ไม่รู้ไปซื้อแถวไหนเธอ โอ้ย ยังรบกับรบตัวเองเลย ก็เลยไปซื้อลูกชิ้น แล้วก็ใส่ลูกชิ้นเข้าไป ใส่ผักเข้าไปนะเธอนะ แล้วใส่ผงมาม่าเข้าไปนะ ผงมาล่านี่ใส่มากไม่ได้นะเธอนะ เผ็ด โอ้โห เผ็ด เผ็ดนัด ถึงหลานสาวก็จะกิน มันกวนจะกินนะเธอนะ มันก็เลยซื้อให้มัน อยากกินเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนแบบนี้นะ กอแรง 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 หรือว่าคูโล คูโล คูโล โคเล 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 ให้เข้ากันนะเธอนะ โอ้ย ชิมแล้วอร่อยดีนะเธอนะ สายยาก ไอ้กะเด็กก็มันยากอะเธอ ทำพรือ ก็ซื้อมาให้มันกินเนี่ย อร่อยดี กินมาม่า เสร็จแล้วก็บรรยากาศหลังบ้านดีนะคะ บ๊ายบาย